ปีเทาะ พ่อคุณยานี่ชื่อว่าพ่อกิม แม่คุณยานี่ชื่อว่าแม่บุญมา อีตอนนั้นยังไม่มีนามสกุล ก็เลยไม่รู้ว่านามสกุลไหน นะครับ ที่นี่เมื่อคุณย่าเกิดใจโตมาก็เกิดมา พ่อกับแม่ก็ตั้งชื่อให้ว่าโม โมนี่แปลว่าใหญ่
อ้าว ผู้ช่วยกุหลาบรับเงินกับคุณครูสมสวัสดิ์ผลนาด้วยนะครับ 500 บาท
นะครับ โมนี่แปลว่าใหญ่ อยู่มาเป็นสาวมา
ครับโมทนาสาธุ
ใครเลย โอ้นี่ครอบครัว คุณลูก5 ปี ย่าเองก็แต่งงาน กับพญาปลัดทองคำ พอแต่งงานกันไปแล้วก็อยู่มาอยู่มา ทำไมลาวถึงได้มารบ <laughs> กะยา ทำไมลาวเจ้าอนุวงศ์ถึงได้มารบกะยา มันมีสาเหตุ คนเองเนี่ยถ้าจีรบกันนี่ มันมีสาเหตุความเป็นไปเป็นมา ถ้าอยู่ดีๆนี่ มีรบกันดอกนะครับ สาเหตุที่ได้รบกันก็คือสืบเนื่องจาก รัชกาลที่3ทำพิธี พระราชทานพระเพลิงพระศพ ของพระราชบิดารัชกาลที่2นะครับ ในพระราชพิธีนี่เจ้าอนุวงศ์แห่งนครเวียงจันทน์นี่ก็ไปได้ พอไปเสร็จแล้วพอเสร็จพิธีแล้ว เจ้าอนุวงศ์แห่งนครเวียงจันทน์ก็ คิดว่าขออะไรคืนก็คือที่ได้ นะครับก็เลยขอ ก็รัชกาลที่3เองเนี่ย บอกขออันหนึ่งคือขอครอบครัวลาวขาว ที่ไทยเองตอนมาไว้ปากเพียวสระบุรี ขอคืน และอันที่สองก็ขอละครใน ให้ไปฝึกชาวลาว เล่นละครใน และอันที่สามก็คือขอคุณหญิงดวงคำไทย นะครับขอสามอย่างให้กลับไปอยู่ประเทศลาวคืน รัชกาลที่3เองไม่อนุญาตว่า พอไม่อนุญาตเจ้าอนุวงศ์ก็เครียดเลยที่นี่ เครียดกลับคืนนครเวียงจันทน์ด้วยความเครียดความโกรธความแค้น ว่าขอแล้วทำไมไม่ให้นะครับ ทีนี้พออยู่มาอยู่มา เกิดอังกฤษรบกับพม่า อังกฤษหัวพม่าที่สู่ อังกฤษหัวว่าที่สู่พม่าไม่ได้ เลยขอทหารไทยนี่ไปช่วย เอาทหารไทยไปช่วย มันพูดจากันไม่รู้เรื่อง มันก็เกิดการทะเลาะกัน นะครับพอทะเลาะกันก็เรียกทหารไทยกลับคืนมาถึงสองครั้งสองคราว ทีนี้ข่าวรู้ไปถึงเจ้าอนุวงศ์แห่งนครเวียงจันทน์คิดว่าไทยเองรบ กับอังกฤษ ว่าได้โอกาสที่มาชกฉวยโอกาสยกทัพมาเลยทีนี้ที่ไปตีประเทศไทยเองนี่ที ที่ไปแก้แค้นที่ไปตียกมาจะมาติดประชิดกับเมืองนครราชสีมาเองนะครับ พอมาประชิดติดนครราชสีมาก็ตั้งค่ายอยู่นอกเมือง ทีนี้ประกอบกับว่าในช่วงนั้น เจ้าเมืองนครราชสีมา ก็พญาพระทองคำไปอยู่ ไป ทำเรื่องข้อพิพาทของเจ้าเมืองคุขัน เมืองคุขันนี่เป็นเมืองอะไรตอนนี้ เป็นเมืองศรีสะเกษ นะครับเจ้าเมืองนครราชสีมากับพระทองดีนั่นไปเมืองศรีสะเกษ ไป ประนีประนอมเจ้าเมืองศรีสะเกษก็น้องชายทะเลาะกันนะครับทางกรุงเทพก็เลยให้เจ้าเมืองโคราชเองนี่กับพญาพระทองคำนี่ไปไกลเกลี่ยนะครับ ทีนี้พอช่วงนี้ก็ เจ้าอนุวงศ์ก็คิดนะครับเสร็จแล้วก็ บอกว่าชาวนครราชสีมานี่เจ้าเมืองดูแลไม่ดีไปอยู่นครเวียงจันทน์ซะ ก็เลยให้ ครอบครัวของนครราชสีมานี่ย้าย ไปอยู่นครเวียงจันทน์ เจ้าอนุวงศ์ให้ ทหารเอกเพียรามพิชัย นะครับกวาดต้อนชาวนครราชสีมา เดินทางออกจากจังหวัดนครราชสีมามาเรื่อยๆนะครับย่าโมของเราก็อยู่ในนั่นด้วย อยู่ในขบวนที่เขาต้อนมาด้วย ย่าโมก็คิดวางแผนมาตลอดว่าจะทำยังไง ถึงจะรบถึงจะเนี่ยเอาชนะทหารลาวได้ มาจนมาถึงทุ่งสำริด นะครับทุ่งสำริด ก็มาปักค่าย พักแรมอยู่ที่ทุ่งสำริด คือกินไงกีฬาอะไรดูท่า ทีนี้คราวนี้ก็ คุณย่าของเราก็วางแผนตลอดเลยไปอยู่ที่ทุ่งสำริดนี่ ในวันที่3นะครับในวันที่3คุณย่าก็คิดว่าจะต้องเผด็จการเผด็จศึกให้ได้ตรงทุ่งสำริดนี่แหละนะครับเพราะนั้นก็จึงนัดหมายชาวนครราชสีมาของเรานะครับให้ ทำอาหารหวานข้าวเหล่ายาปลาปิ้งเลี้ยงพวกทหารลาวในคืนวันที่3ในเย็นวันที่3นั่นนะ ทหารลาวก็ไม่รู้เรื่องกันเต๊กเรานี่แล้ว เราสาโท คุณย่าทำมอมทหารลาวมีเหล่าสาโทมีปลาปิ่งปลาย่างปลา อะไรก็ให้เราทหารลาวกิน ทหารลาวกินกับเมาเลยที่นี่นะ เรามันดีกันไหนเราใครกินใครก็เมา แต่ไม่เมานี่ นะครับทีนี้ ทหารเอกของเราเนี่ยเพียรามพิชัยเนี่ย ให้ยาบุญเหลือไปประกบ ให้ยาบุญเหลือไปประกบ ไปดูแลเพียรามพิชัยทหารเอกของเรา พอถึง อาณาสัญญาณกันตี 3เด้อ ตี 3ของวันที่3นะครับก็คือรุ่งเช้าของวันที่4ก็ทำการสู้รบนะครับ คุณย่าของเราก็สั่งทาง ชาวนครราชสีมาในรบ ก็ทหารลาวก็ไม่รู้เรื่องแล้วเมาเนาะ ดาบเดืออะไรกับยาโมยึดมัดกับ เข็นฆ่าทหารลาวตายเป็นจำนวนมาก ยาบุญเหลือเองก็ที่เขาแย่งดาบกัน เพียรามพิชัย รู้สึกตัวก่อนกับ ยืดดาบกันยาบุญเหลือเองนี่นะครับยาบุญเหลือก็จับดาบไม่ได้เพียรามพิชัยก็จับได้กับยาบุญเหลือเองทำไปที่ก็วิ่งเพียรามพิชัยก็วิ่งตาม ยาบุญเหลือก็ไปกลัวในดุนฟืน นะครับ กำลังติดไฟอยู่กำลังไฟลุกโชนอยู่ยาบุญเหลือเองก็เอาดุนฟืนนี่กิ้งเข้าไปใน เกวียน ที่ประทุกดินปืนอยู่นั่นนะ ก็ทำให้ ดินปืนทำให้กองเกวียนนั้นระเบิด นะครับระเบิดเสียงดังสนั่น เพียรามพิชัยที่วิ่งมาก็ยาบุญเหลือ นะครับ ก็โดนระเบิด ตายทั้งคู่ นะครับทั้งเพียรามพิชัยทั้งยาบุญเหลือเราก็ตาย ที่นี่ทหารลาวเมื่อเห็นผู้นาตายแล้วมันก็อยู่ไม่ได้แล้วที่นี่เนาะ มันก็ต้องหนีกระเจิงกระเจิงนะครับหนีกระเจิงกระเจิงไปเลย นี่ในคืนวันที่ 3 เมษายนนะครับ 3 เมษายน
อีกนาน เป็นไรเนี่ยที่จบใกล้ยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาเร็วๆเลย
แต่ที่นี่ก็ จะสวนไม่สวนมันมีโชคง่ายเลย
เอาจากประมาณเที่ยงเด้อ
ที่นี่ก็ทหารลาวแบบนี้มาเลยเปิดเผยเลยที่นี่ความรู้ถึง เจ้าอนุวงศ์ที่ปักหลักคอยอยู่ที่โคราชเมืองนครราชสีมาเรานี่นะครับรู้ข่าวว่าทหารลาวแตกทัพแตกนี่เลย วันที่ 23 มีนาคม นะครับ 23 มีนาคมนี่จักพศอะไรนี่จดมาอยู่ตะวันคือที่เร่งเอารู้ว่าวันที่ 23 มีนาคมไปแล้วกันนะครับ
คือมีเอาหาหานะ
เจ้าอนุวงศ์ก็สั่งพล
ทะเบียนรถเขาจอดนั่น
ของทหารลาวนี่สั่งพล
ไปสามตัว
กองพลกองพันของทหารลาวนี่
นั่นทะเบียนรถเขาจอด
กลับ
ห้าห้า
ประเทศลาวแต่ว่าก่อนกลับ สั่งให้ จุดเผากำแพง เมืองนครราชสีมาเองนี่ซึ่งมีประตูอยู่4ด้านทำให้ประตู3ด้านเสียหายหมดเลย นะครับเหลือเพียงประตูเดียวคือประตูชุมพลที่เกียร์มาจำลองไว้ นะครับ เสร็จแล้วก็นั่นแหละคือ วันที่ 23 มีนาจึงถือว่าเป็นวันแห่งชัยชนะ ของท่านท้าวสุรนารี ของคุณย่าโมเรานะครับและแล้ววันสู่รบกันจริงๆนี่คือวันที่ คือรุ่งเช้าวันที่ 4 เวลาตี 4นะครับดังนั้นที่ ทุ่งสำริดนี่เขาจะบวงสรวงคุณย่าในวันที่ 4 มีนาทุกๆปีนะครับแต่เราก็มาถือเอาว่าวันที่ 23 นี่คือเป็นวันที่ชนะเลิศชนะโดยเด็ดขาดของย่าเรานะครับ เสร็จแล้วก็ย่าเราก็เลยได้รับฐานันดรศักดิ์จาก รัชกาลที่ 3 นี่ นะครับเปลี่ยนชื่อคุณย่า จาก คุณหญิงโมนะครับพอแต่งงานกับพระราชทองคำแล้วก็ได้ว่าชื่อคุณหญิงโมเปลี่ยนจากคุณหญิงโมมาเป็น ท้าวสุรนารี นะครับมาเป็นท้าวสุรนารี พร้อมกับพระราชทาน เครื่องยศทองคำนะครับพระราชทานเครื่องยศทองคำก็คือหนึ่งถาดทองคำเคี่ยนหมาก หนึ่งสำรับเป็นถาดทองคำเคี่ยนหมากนะหนึ่งสำรับแล้วก็จอกหมากทองคำอีกหนึ่งคู่ แล้วก็ตลับทองคำอีก3ใบเถา เต้าปูนทองคำหนึ่งใบพุทโธทองคำหนึ่งใบ ขันน้ำทองคำหนึ่งใบ นี่นะครับคือ พระราชทานให้คุณย่า นะครับพออยู่มาอยู่มา ถึงพ.ศ. 2395 คุณย่าถึงแก่อสัญกรรม ในอายุ 81 ปี 81 ปี นะครับรวมตั้งแต่พ.ศ. 2395 มาจนถึงพ.ศ. 2567 เป็นเวลาล่วงเลยมาแล้วถึง 272 ปี นานไหม
272 ปีอ๋อนี่ไงที่แกพูดนี่ไงเออ
นานเนาะพอย่าเราถึงแก่สัญญกรรมพอทำพิธีเสร็จ
ใช่ เออ 272
เผาศพ เสร็จเรียบร้อย พระยาประหลัดทองคำก็นำอัฐิของคุณย่านี่
ไปดูไปดู
ใส่สถูปเอาไว้ที่วัดศาลาลอย นะครับเสร็จแล้วต่อมาก็ ย้ายมาไว้ที่วัดกลาง คือวัดพระนารายณ์หรือไงนี่แหละที่วัดกลางนะครับเสร็จแล้วชาวนครราชสีมาพร้อมกับผู้ว่าเห็นว่าไม่สง่างามนะครับก็เลย ให้ ช่างหล่อรูปเหมือนของคุณย่า แล้วก็สร้างประดิษฐานอยู่หลัง ประตูชุมพล ที่เราเห็นและเราได้กราบไหว้เท่าทุกวันนี้นะครับ ก็ทำให้พี่น้องปู่ย่าตายายของเรานี่ได้กราบได้ไหว้และหลังจากนั้นชาวจังหวัดนครศรีมาจากอำเภอต่างๆ ก็จะมีอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีขึ้นเหมือนที่บ้านกระเบื้องของเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายได้โมทนาสาธ
อาปรบมือให้คนเล่าหน่อย
ุ
ครับตอนนี้